พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ โชว์นกนะ
ดีเวิลด์
ดรีมเวิลด์โชว์นกนะ
Safari เวิลด์ไม่ใช่ดรีมเวิลด์ดีเวิลด์
พี่พลอยพูดถูก Safari ไม่ใช่ดรีมเวิลด์นะ
ดีเวิลด์
พ่อก็พูดตามน้องพีทไปเลย Safari world นะ โชว์นกนะ มีนกออกมาแล้ว นกสีขาว
Playboy Bantam serving their family
โอ้ดูนกสีขาวนะ นี่ เข้ารูไปแล้ว welcome เขาบอก welcome
ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณเจเจสตาร์ สวัสดีครับ Hello to everybody. Thank you. Welcome to Safari World, our Bird show. ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่เวทีการแสดงนกแสนรู้โชว์ครับ Today we have many kind of bird song. Let your happiness and enjoy the show. The first one, we would like to introduce you to the birds of colorful. Ladies and gentlemen, please welcome the flying macaw.
โอ้
Let's start with our superstar, the flying macaw from the jungle of South America.
โอ้
เราเปิดตัวต้อนรับคุณผู้ชมได้เหล่าบรรดาฝูงนกแก้วมาคอครับที่เดินทางมาจากลุ่มน้ำอเมซอนในทวีปอเมริกาใต้ครับ
เป็นไงพีทเป็นไง
คอนะครับหรือว่ามาคอพันธุ์สีฟ้าทองแล้วก็ Green wing macaw ครับมาคอพันธุ์สีแดงนะฮะไกปีกสีเขียวครับมีชื่อว่าน้องลูกน้อยนะครับน้องเชอรี่นะครับนี่นะครับสองตัวด้วยกันครับผม Macaw is the biggest of parrot family and they are noisy bird นี่สวยงามมากเลยครับสำหรับนกแก้วมาคอของเรานะครับ เอาละครับภายในนกแก้วมาคอคราวนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนกที่เป็นสัญลักษณ์ของป่าดงดิบครับ And now we move on to the birds of heavy rain forest, our great hornbill.
โอ้
ต้าซีเหนียวหรือว่านกหน้าคาหังครับ My friend named Mr. Jumbo, body big size.
โอ
He has black and white color on the body.
้
He is black good and small red eye with the yellow large
ตัวใหญ่มากเฮ้ย
ด้วยจอยปากสีเหลืองอันใหญ่โตแต่สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วและก็ว่องไวมากเลยครับ วันนี้ไม่ได้มาโชว์ตัวอย่างเดียว โชว์ลีลาการจับอาหารด้วยครับด้วยผลไม้ชิ้นโตของเขาไปอ่ะโอเค
เนี่ยพีทเขาโยนอาหารให้นก
One, two, three.
เออ
Yeah. One more time. อีกครั้งหนึ่งครับ อีเออร์ซัน Yes, okay.
เออ
That very easy. Jumbo will to show you attack a snake in the air. จับงูตัวนี้กลางอากาศแบบสูงๆกันครับเตรียมกล้องให้พร้อมนะ โอเค Are you ready? One, two, three. Attack.
They relax only one and we don't เนี่ยทั้งโชว์เขา will pass away นี่แหละครับผมการจับอาหารของน้องจัมโบ้นะ Please give it for จัมโบ้
เขาทำไม เขาพูดดังเลย
เก่งมากเลยอ่ะ
Thank you ขอบคุณมากครับ นี่คือนก
เขาพูดไมค์เขาพูดใส่ไมค์อัดเทปไว้
รักนะครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงที่สองของการแสดงครับในช่วงเวลา
แต่ว่าทำไมมันไม่มีไมค์อ่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
Balance ball ครับ
เออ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 
โอ้ยเชียร์เลยครับ
เก่งมากเก่งมาก
เย้โอ้
เออ
very fast ไวมากๆเลยฮะโอ้โหดูไม่ทันเลย
Okay, one more time.
ได้เลยครับ Stop, stop, wait, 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 not that ball, we have special ball นี่ for เดี๋ยว
ฮ่าฮ่า
shake hand เลย for roller นะฮะลูกเล่นมากเลยนะครับผมนี่เอาเล่นฮะ
Are you just kidding me?
ไม่ได้ล้อเล่นฮะ
Handball is smaller than basketball, everyone. Oh my god.
ครับ
โอเคอ่ะคุณโตแล้วกันนะคะถามว่าก่อนว่าทำได้หรือเปล่าค่ะอ่ะแล้วก็จะ please test everyone. Handball, can we do?
ฮะ
อ่า
ทำได้นะ
โอ้โหแหมนะเอาล่ะ everyone, please.
เห็นดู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 
ไปลุ้นกันเลยครับ
เออ ตบมือตบมือ
นอกจากน่ารักยังทรงตัว Tiger Tiger thank you sir โอเคนะครับ เสียเสือนะฮะโอเคสะกดได้ดังนี้ครับ TIGER 5ตัวอักษรแล้วก็นี่นะครับ เรียงกันมั่วๆแล้วสลับไปสลับมา โอเค ไปรู้จักกับนกอัจฉริยะของเราครับ We call him Professor อิคิวซัง
เย้
Thank you so much.
ขอบคุณครับ
Alright.
อีคิวสั่งพิษ
Is a genius bird นกที่มีความสามารถในการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ และวันนี้นะคะจะให้พี่สาวสะกดคำว่า Tiger เสือ Tiger โอ้โอเคค่ะพี่สาวพี่จะกำลังจะ and thinking thinking thinking
ซีบ้าเหรอ
ไม่ใช่ผม
อ่านี่ไทเกอร์นะ
ทำไมฮะ
อ๋อ you not thinking style
อ๋อน่าคิดน่าคิดโอเค
ได้ค่ะอันนี้จะมาถามอีกที่อีกชั้นหนึ่งรอบแล้วกันนะคะว่าเขาทำได้จริงหรือเปล่า
ครับ ได้เลย
อีกสักจ๋า please everyone tiger เสือ can you do? Are you sure?
โอเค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 นะ Are you ready?
Yeah.
Stand by.
Everyone, please keep your eye on him มาลุ้นกันเล นะคะกับตัวตัวแรกยังวันเลยเดี๋ยวมา
ไทย นะเขาสะกด tiger นะครับ ตอนเนี้ย T แล้วตัวหนึ่ง
สองเลยค่ะ second letter ว่ายังไง and
I เอ๊เก่งจังเลย
ไอ้สนุกจังไม่ลง
ตัวอะไรต่อไปพลอย
ตัวอะไรครับ
G
C N C
C
โอเค
E R
ตัวที่สี่ next letter
ตัว E
โอเคได้ยินแล้วนะ
เออ
วันนี้มี C บอกนะ
R R R ต่อไปตัวท้ายตัว R นะพลอย เอ
เชนดูกับแล้ว
แคสเปอร์ ไม่ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่นะ not this one โอเคนะ ตัวใหญ่เกิน โอเคไม่รู้จักตัวจริงดีกว่าครับผมแคสเปอร์
แคสเปอร์ นกตัวนี้ชื่อแคสเปอร์นะ
เดี๋ยว
โอเค
ดูแล้วเขาจะประหยัดตังค์แล้ว
Ready? Let's go, let's go. ไปแล้วแบบ My very smart and very far. You see the money? You see the
Open your hand, open your hand, open your hand.
Okay, and
เออ
And put in my pocket.
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รับตังค์
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์
อะไรคะ Excuse me, are you happy? Happy 1,000 บาท โอเค
อันนี้นะ เยอะไป
อ๋อเป็นการร่วมสนุกกันเท่านั้นนะคะ My family said that we can pick up and
มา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 
เก็บได้ก็ยังส่งคืนได้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะโอเคค่ะ Please stand up on your seat one more time and stretch your arm like this. When my bird put on the bar, please grab the money, okay? Not my bird.
เดี๋ยวเขาเอาตังค์ไปให้นกคืนนะเอ้ยนกเอาตังค์ไปให้เขาคืนนะ
โอเคนะ โอเค
แคสเปอร์
ดูเรื่องนะ
Are you sure?
แหมพยักหน้าด้วย ไปเลย
ไม่ต้องเสียดายนะ Put on your back.
Don't move your hand, don't move your hand. โอเค
ไม่เป็นไร
เออ
Please your hand for Casper. Thank you very much.
ย่าจ๋า 我爱你
เดี๋ยวมันติด
หัว
You and English language. Everyone, please listen สัญญา
I love you.
I love you. Romantic word.
น่ารักจริงๆอ่ะมาหน้านี้บ้างค่ะ
อ่ะชูมือชูมือ I love you.
เป็นเด็ก Animal Farm The first
พี่พลอย I love you.
ไก่ขัน
เออ
พร้อมยังตัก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 กระตัก chicken sound
อ่า
ห้าฟองครับผม
ทำได้แบบเนี้ย
ทำได้เหรอ
ทำได้ตัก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 ลอกเลียนแบบแบบเป๊ะ
เอ้ยจะตกแล้วนะ
นะคะพร้อมแล้ว
ใครอ่ะ
นกตัวนั้นจะตก
ไม่อ่ะ
อ้าวตุ๊กแกได้ไง
ฟอง sound Gecko sound
Chicken sound
เออโอเค sing a song Happy birthday to you.
อ่า
ความสุขในทุกๆวันนะครับ
เป็นเหยี่ยว Harris hawk นะครับหรือว่าเหยี่ยวแฮร์ริสนะครับผมมาจากทวีปอเมริกาใต้ครับทางตอนใต้ของชิลีก็มีนะครับผมหรือว่าตอนกลางของอาร์เจนตินาครับ
พีทมาแล้ว
He will be fine because of everybody. Harris hawk are large and lanky raptor with long leg and very long tail. สังเกตง่ายๆคือเหยี่ยวชนิดนี้มีขาที่ยาวกว่าเหยี่ยวชนิดอื่นครับผมมีลำตัวนะสีน้ำตาล One, two, three. มาเลย Thank you so much, Tony. นี่คือเหยี่ยวขนาดไซส์กลางๆต่อไป จากจระเข้ดีครับบนหนองน้ำหน้าเวทีครับทางหน้าเหยี่ยวของเขาโอเค Ladies and gentlemen, please welcome Poseidon มาแล้ว
โอ้
ครับผมโอเคนะนั่งประจำที่กันให้เรียบร้อยพร้อมแล้วประจำที่ stand by
อันนี้นก
Over there. โอเคครับมาดูเวลาการจับเหยื่อครับ
ดื้อนะตัวนี้
One, two and three มาแล้วครับแล้วก็จับเวลาด้วยกรงเล็บที่แหลมคมบวกกับสายตาที่ดีเยี่ยมของเขาแล้ว
เก่งมากเลยอ่ะ ดูดูดูมาแล้วมาแล้ว
Ladies and gentlemen, for Poseidon.
เออ
King of the Sea เจ้าแห่งมหาสมุทรครับและเรายังไม่หมดครับ เราต้องการที่
อาจารย์ลูกโป่งขอลูกโป่งครับ
We need six adult who be the volunteer by bird to fly and ใช่ครับ adult หรือของผู้ใหญ่นะครับเขาจะมีเหล่าบรรดานกพิฆาตนะที่มาโจมตีลูกโป่งใกล้ชิดกับคุณผู้ชมเลยนะครับ
เด็กๆนั่งลงค่ะ
มาเลือกสีกันได้ ครับผม นี่ เทอร์โบ ตัวแรกของเรานะชื่อโน่แล้วโอ้โห ลูกแรกไม่ทันตั้งตัวเลยครับแต่ยังมีอีกหนึ่งตัวครับด้านบนนี้เลยเป็นเหยี่ยวดำนะฮะ Power Black Kite โอ้โห สวยงามแล้วก็ลงไป โอ้โหสองลูกแล้ว double attack เลยครับผม name Arrow นะตัวนี้เป็นเหยี่ยวดำครับแล้วก็วนกลับมา ไปเดินก่อนครับผมนะไม่ต้องเกรงครับไม่มีอะไรอย่างแน่นอน
ไม่
มาเหลือ3ลูกสุดท้ายมาให้น้องเทอร์โบบ้างดีกว่าครับน้องเทอร์โบลูกที่2มาดูซิว่าวันนี้ใครจะชนะโอเคไปเลยครับลูกที่2โอ้ โห ไม่แตก เหนียวมากเลยนะลูกนี้โอเคครับมาน้องแอโร่ครับจัดการเลยครับมาดูซิว่า
มาแล้วมาแล้ว
ได้ปล่อยไหม
โอ้โหเก่งมากตัวนี้สองตัวเลยอ่ะ
สี่ลูกไปแล้วครับแล้วก็วนกลับมาฮะไปก่อนไปก่อนไปก่อนครับให้น้องเทอร์โบจัดการลูกสุดท้ายดีกว่าครับมา And the last balloon โอเค มา พร้อมนะครับ Are you ready? Don't move your hand. 1, 2, 3, let's go ไปเลยครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
The winner is
โอ้โห หวาดเสียวมากเลย
เหยี่ยวดำของเราครับ
ที่มัน
และคราวนี้
ไม่โดนแค่ลูกแรกเลย
เราเดิน
ใช่แตกก่อนเพื่อนเลย
And now we come to the grand finale of our hip hop name Mr. Abu ครับตัวนี้เป็นนกยูงอินเดียเพศผู้ครับวันนี้จะมาโชว์อะไรท่านผู้ชมได้รับชมครับ One, two, three,
เออ
Beautiful สวยงามมากเลยครับการรำไทยโชว์ของนกยูงอินเดียเพศผู้ครับนกยูงนะฮะถือว่าเป็นสัตว์สิริมงคลครับเชื่อกันว่าจะมีความร่ำรวยเงินทองอำนาจบารมีด้วยครับผมและ On my left hand side เจตาฟลามิงโกที
ผีไปจับนกจับนกจับนก
เป็นกลุ่มนางแบบประจำเวทีของเราเลยครับเป็นกลุ่มของฟลามิงโกใหญ่นะฮะมีเลยนับ99สีเลยครับหางยาวเส้นสีชมพูคอป่านนี้เป็นสี
พีทบาย
The last one, we will say goodbye to you with two magical lover สวัสดี 再见 and Mr. Lucky we have something to show you. มีอะไรจะมาบอกครับไปจับที่เลย
โอ้โห
Ladies and gentlemen, that is all our I hope you like everybody go. See you again soon. สวัสดีครับ
ดูนกปั่นจักรยานด้วยนะ
Thank you very much, everyone. Are you happy?
ปั่นจักรยาน
Okay, please show your belongings before leaving the stage. We hope you have enjoyed the show. Have a nice day and see you again. Thank you very much. Thank you for coming.
ขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะทุกครอบครัวกันเลยทีเดียวนะครับผมนะวันนี้ที่ได้ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมในอาณาจักรความสุข Safari World นะครับผมวันนี้เราส่งความสุขให้กับท่านผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะฮะเหล่านกนานาชนิดนะครับ
ชอบไหมครับ
แล้วก็หวังได้ว่าทุกท่านได้รับความสุขกันอย่างสนุกสนานนะครับ ตอนนี้มีทั้งนกยูงนะฮะที่กำลังรังกันอยู่แล้วก็ Greater Flamingo นะฮะสีสวยๆยังกับเรียวขายังกับนางแบบกันเลยทีเดียวถ่ายรูปได้แต่ขอความกรุณาห้ามสัมผัสนะครับผมนะฮะห้ามจับนั่นเองนะครับ ท่านไหนที่ต้องการส่งน้องยีราฟกลับบ้านนะฮะก็ขอเรียนเชิญที่ Giraffe Feeding Terrace นะฮะ 17 นาฬิกานะครับฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับผมราวๆประมาณนี้นะฮะ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
นี่เป็นนกที่พี่บอยชอบที่สุดในโลกเลยนะ
เอาละฮะนี่คืออาณาจักรแห่งความสุขที่มอบเรื่องราวดีๆให้นะครับมอบความรู้ความสนุกสนานให้หวังด้วยว่าทุกท่านได้รับความสุขอย่างสนุกสนานนะครับท่านยังสามารถที่จะเดินชมไฮพาร์คของเราจนกว่าถึง
ถ่ายกันนิ่งๆเลยครับ
18 นาฬิกานะฮะ
เนี่ยวันนี้เรามาดูโชว์นกสนุกกันมากเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพลอยจะต้องไปปั่นจักรยานของเรา
บาย
นี่แหละ นี่แหละบาย
บ๊ายบายลาไปกับน้องยูงนะ
โอ้ย